ทานุภาเวนะปิตกัน
ไตรลักษณ์ก็คือเรื่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้กรุณาเป็นประธาน
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
นาคายะ ติสรเนนะสหนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิยามิ
สุราเมรยะ อายุวันโนสุขัง พลังธรรมรัตนา
ท่านต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดนครนายก นายทรง ที่พึงที่ระลึก
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย
เป็นแล้ว
ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ
ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ
แจ้งซึ่งโลก
ทรงรู้แจ้งซึ่งโลก
เป็นสารถีผู้ฝึกคนที่
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
ตรัสไว้ดีแล้ว
ตรัสไว้ดีแล้ว
เป็นนี้
จึงมาพร้อมกันณที่นี้
ถือเครื่องสักการะ
ถือเครื่อง
ของตนของตน
กระทำกายของตนของตน
ให้เป็นภา
ตั้งที่ได้ตั้งไว้นะครับมีพระพุทธรูปอยู่3จุดนะครับ ก็ ให้ท่านได้นำ ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะนะครับ ไปและหลังจากนั้นก็ขอให้ถอยออกมา สองก้าวนะครับ แล้วท่านพระอาจารย์ท่านจะได้ เข้าไปตั้งแต่ด้าน หน้าพระพุทธรูปนะครับหลังจากเวียนประทักษิณ3รอบให้สวดธรรมบทธรรมคุณแล้วก็ รอบที่3ให้สวดบทสังฆคุณนะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายมือก็ นำดอกไม้ไปปักไว้ สามรอบแล้วก็ขอเรียนเชิญท่าน นำ ดอกไม้เครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนนะครับปักไว้ที่ กระถางท่านจะได้นำกล่าวบทสวดมนต์และหลังจากนั้น ท่านผู้ว่าราชการท่านจะได้
อันมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพา ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทโธ วิ อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ วิโยหิติ สุปฏิปันโน นายโยปาหุนายโยทักขินายโย
สุขิโต สุขิโตโหตุ มหาราชา ขอพระพรชัยมงคล
ขอพระพรชัยมงคล
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปี เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นมหากุศล